ใส่เลย น้ำปลาร้าประมาณ ทีนึง ใส่ปลาร้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปวิตาพลวิเศษค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าปูนาค่ะ
วันนี้เปิดร้านอะไรเอ่ย
ตอนนี้เปิดร้านหม้อปลาร้ากาญจนบุรีค่ะ
มีอาหารอะไรมั่ง
ก็จะมีเป็นพวกส้มตำเป็นลาบก้อย เป็นซอยจุจิ้มจุ่ม ประมาณนี้ค่ะ อาหารอีสานล้วนๆค่ะ
หม้อปลาร้านี่เป็นยังไง
หม้อปลาร้าก็จะเป็นขนมจีนค่ะ ที่เป็น สูตรของคนโคราช ก็จะเป็นคล้ายๆน้ำยาป่าค่ะ แต่ว่าเป็น ปลาที่ไม่ได้ตำใส่ปลาดุกลงไปเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย แล้วก็ทานกับขนมจีนอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกับน้ำยาป่า
แล้วอย่างไงพวก เมนูอย่างอื่นล่ะครับ
ก็จะมีซอยจุอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็น signature ของร้านเลยที่แบบคนอีสานกิน ก็คือจะกินเนื้อสดๆแบบนี้จิ้มกับน้ำจิ้มขมค่ะ เป็นดี
อืม
ใช่ ถ้าเนื้อก็คือจะต้องเป็นเนื้อที่สดจริงๆ ถ้ากินแบบดิบอะค่ะ เราก็ต้องใช้เนื้อสด ถ้าเกิดว่ามันไม่สดมันก็จะมีกลิ่น ใช่ แล้วเราก็มันก็จะกินไม่อร่อย ถ้าคนกินเนื้อจริงๆ ก็จะรู้ว่าควรจะกินแบบตอนที่เขาแบบเชือดใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไปเอามาตั้งแต่ตอนที่เชือดใหม่ๆเลย
แล้วเมนูอื่นที่คนนิยมทาน
ก็จะมีปีกกระแทกปากค่ะ ตัวนี้ เป็นปีกไก่ทอดราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษของร้านค่ะ ใช่จะเป็นเมนูทานเล่นแบบเอามารอเพื่อรออาหารเผื่อรออาหารนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาทานกินเล่นก่อนฆ่าเวลา ก็จะมีพวกก้อยเนื้อก้อยขมค่ะลาบเนื้อพวกต้มขมต้มแซ่บแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะเป็นอาหารอีสานล้วนๆเลยอะ
อืม
ใช่
เห็นมีจิ้มจุ่มด้วยใช่ไหมที่เป็นหม้อไฟ
ใช่ค่ะจิ้มจุ่มจะมีเนื้อ จะมีหมูแล้วก็มีทะเลค่ะแล้วก็มีรวม
ตอนนี้ร้านเราอยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่
ตอนนี้นะคะพิกัดร้านก็คือจะเลยตชดมานิดนึงเส้นถนนแสงชูโตค่ะ ก่อนจะถึงศูนย์มิตซูบิชิค่ะ ทางที่จะเลี้ยวเข้าซอยสิงคโปร์ค่ะอยู่หน้าซอยเลยตรงยูเทิร์นพอดีค่ะ
ปิดเปิดยังไงครับ
ตอนเปิด 11 โมงค่ะปิด 4 ทุ่มค่ะ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
อย่างถ้าลูกค้าจะมานี่เราอย่างถ้าลูกค้าเขาจะมานี่เขาจะตามเราได้ยังไงบ้างติดต่อได้ยังไงบ้าง
ก็ติดต่อได้ทางเพจนะคะหม้อปลาร้ากาญจนบุรีค่ะแล้วก็โทรเบอร์ 0886387836 ค่ะ
เมนูที่อยากให้มาแล้วไม่ควรพลาดนี่อะไรเอ่ย
ก็คือจะมีหม้อปลาร้าค่ะแล้วก็มีซอยจุ ค่ะใช่ที่ร้านจะเน้นเนื้อค่ะ เมนูเนื้อ ใช่ค่ะ